ตอนนี้เรากำลังแพ็คของเพื่อจะไป ผาคอยเธอนะฮะ สมาชิกมีบอมมี น้องโอ๊ตและมีพี่แชมป์นะครับ ของเยอะมาก โอเค ผมถ่ายได้ไม่นานเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อนนะครับ ชาดาอยู่กันที่ลพบุรีแล้วนะครับ คนนี้ชื่อพี่แชมป์นะครับ เป็นมือโปรทางด้านการ camping นะ ถ้าติดตาม channel ของผมน่าจะเคยเห็นพี่แชมป์ให้ความรู้หลายทีแล้วนะฮะ ตอนนี้เราแวะกันที่ร้านครัว อ๋อยกับอีท นะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมกันว่าจะ work ไม่ work เมนูเด็ดเขาคือส้มตำนะครับ แต่ว่าเรามาลองทานตามสั่งกัน ตอนนี้ประมาณ 9:57 ละก็ คาดว่าเราน่าจะถึงเพชรบูรณ์กันตอนประมาณบ่าย 2ลมเย็นๆฮะ แล้วก็แดดฟ้าสดใส คืนนี้อยากเห็นทางช้างเผือกมากๆ ขอให้เราได้เห็นกันด้วย แล้วไงก็ฝากติดตาม channel ตั้มธีระด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบการเดินทางแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไปของพวกเรานะครับ
มาด้วยกันเอาลงคนเดียวได้ใช่ไหม ป้ายเบียร์มัน
120เออ
คนละ30
ครับแต่ผมมา ตายละไม่เท่ากัน
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงไปตรวจโควิดมานะครับ ก็ผ่านกันทั้ง4คนเลย แล้วก็
นี่ออกมา
ไปจ่ายค่า
ออกนี่แหละเดี๋ยวเขาเปิดให้
อะไรวะ ค่าเข้าใช้บริการของชาวไทยนะครับ เขาคิดกันคืนละ40
งงเด้งง
บาทต่อหัวนะฮะ แล้วก็ค่ายานพาหนะไม่คิด
มองทางมองทาง
นะครับ ก็ ก็เขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนลานชมจันทร์ของเราทั้ง 60 คน
เนี่ย รอเนี่ยเห็นเฟิร์นรอบๆนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าที่ลานจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปซื้อเสบียงกันก่อน
ผักกู ใช่ทั้งหมดเลย มาเก็บยอดไปกิน
ตามมานะครับ ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวระหว่างทางมาผาคอยเธอนะครับต้องบอกว่า สูงมากๆเลยมองไปข้างล่างนี่อย่างกับเราอยู่บนเครื่องบินนะครับก็ รีวิวเส้นทางนิดนึงก็คือเส้นทางมาที่จุดเก็บค่าผ่านทางอุทยานแห่งชาติเขาค้อเนี่ยเส้นทางดีทางโอเคนะครับแต่ว่าสำหรับเส้นทางที่มา ผาคอยเธอเนี่ยทางค่อนข้างจะแคบนะครับรถสวนกันลำบากแล้วก็เป็นทางขึ้นเขาก็อยากให้มีทักษะในการขับรถกันนิดนึงนะครับตอนนี้เป็นจุดชมวิวเดี๋ยวเก็บวิวสวยๆให้ดูแล้วก็เราจะขึ้นไปที่ลานกางเต็นท์ต่อนะฮะถนนตรงลานกางเต็นท์เนี่ยจะเป็นทางดินแล้วนะครับก็ ถือว่า adventure แล้วก็สนุกมากๆนะครับก็อยากให้โลกได้เห็นนะครับว่าวิวที่นี่มันสวยขนาดไหนบอกเลยนะฮะความรู้สึกผมตอนนี้โคตรประทับใจนะครับก็ถ้ามีโอกาสอยากให้มากันครับสวยมากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสวยขนาดไหนครับผม ครับเรามาถึงจุดกางเต็นท์ ผาคอยเธอแล้วนะครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงนิดๆก็โชคดีครับมีเมฆก้อนใหญ่มาบังแดดให้เราพอดีก็พี่แชมป์กับน้องโอ๊ตกำลังเร่งมือกันกับน้องบอมนะครับกำลังเร่งมือกันกางเต็นท์อยู่เต็นท์แรกของเราขึ้นมาเป็นเต็นท์หลักนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเต็นท์อื่นๆมาล้อมรอบบริเวณนี้
รถรออยู่ฝั่งนั้นแหละ
เรามาช้าไปนิดนึงนะครับจุดที่เราอยากจะได้เนี่ย มีเพื่อนๆท่านอื่นมาจองไปแล้วก็ไม่เป็นไร
จับ
ที่ยังเหลือเฟือนะครับสำหรับการกางเต็นท์วันนี้ก็
ที่เหล็ก กลางออกไป
โอเคก็
ดึงออกมาข้างหน้าอีกนิดนึง
เดี๋ยวจะรีบไปช่วยเขากางเต็นท์ให้เสร็จนะครับก็ยังไงติดตามกันด้วยนะครับ ชวาตอนนี้ 4:39 แล้วครับข่าวดีก็คือ camping ของเรา set up เสร็จแล้วรอแค่แขกที่จะมาเยือนนะครับ ตอนนี้มีคนออกจากกรุงเทพตามมาอีก 4 คนนะครับรับรองว่าคืนนี้มันแน่นอน แต่มีเซอร์ไพรส์หนึ่งก็คือเต็นท์ของผมยังไม่ได้กางนะฮะเดี๋ยวรอให้แดดร่มกว่านี้นึงแล้วเรามากางกัน ยังไงก็ เดี๋ยวเรามาลองนะครับเพราะเต็นท์นี้นะเป็นเต็นท์แรกมันเป็นการกางครั้งแรกของผมนะครับเต็นท์ blackdeer PT นะครับเป็นเต็นท์กระโจมที่ไม่มีเสาตรงกลาง เดี๋ยวเรามาลองกางลองนอนกันดูว่าจะ work ไหมนะครับ ไปดูกันเลย Action. พี่แชมป์อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ เนื้อเด็ดมากครับ
นั่นหมูไหมฮะ
ครับเนื้อหมดแล้วไงเหลือแต่หมูแล้วก็มาเก็บหมูต่อ